สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมนับตัวฉลอนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราก็มีเรื่องมาเล่าอีกเช่นเคยนะครับ ก็คือเรื่องสยองวิญญาณหลอนแขกไม่ได้รับเชิญ ก็คือผมอ่ะจะแทนสรรพนามตัวเองว่าผมเหมือนเดิมนะครับ เพื่อทุกคนนะครับจะได้เข้าใจกันง่ายนะครับ ก็เรื่องเปิดมาที่นะครับ ผมเนี่ยเป็นคนภาคอีสาน เรียนจบจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในภาคอีสาน พอเรียนจบเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสมาทำงานที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งนะครับ ที่จังหวัดสมุทรปราการ โรงเรียนนี้เนี่ยมีหอพักครูนะครับอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งอยู่หลังโรงเรียน หมู่บ้านนี้เนี่ยใหญ่มาก มีซอยเยอะมาก ซึ่งหอพักครูนะครับจะอยู่ระหว่างซอยที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า นะครับ หอพักเนี่ยมีสองชั้น ผมได้ห้องข้างล่างนะครับ ห้องที่สอง และหลังห้องเรานะครับเป็นบ้านร้างนะครับที่ไม่มีคนอยู่อาศัย ต้นไม้เนี่ยขึ้นรกเป็นอย่างมากนะครับ หญ้าวัชพืชเนี่ยขึ้นปกคลุมรอบบ้านเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ร้านขายของชำเนี่ยอยู่โคตรไกล ถ้าจำไม่ผิดนะครับ น่าจะอยู่ซอยสามครับ เวลาไปซื้อของเนี่ยก็ต้องยืมจักรยานพี่ที่หอ ผมชอบปั่นจักรยานออกมาซื้อของนะครับ เวลาประมาณ สองถึงสาม ทุ่มนะครับ เป็นประจำ วันแรกเนี่ยผมก็ปั่นไปเพื่อที่จะซื้อของนะครับ ผมก็ปั่นไปที่ซอยสิบเก้านะครับ ปั่นไปได้ไม่ถึงครึ่งซอยนะครับ ก็มีสุนัขไล่กัดอย่างเอาเป็นเอาตายนะครับ และมันก็เห่าและมันน่ากลัวมาก วันต่อมานะครับ ผมก็เลยไปซื้อของอีกนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยผมก็เลยเปลี่ยนซอยเป็นซอยที่สิบแปดนะครับ ปรากฏว่าก็ไม่ต่างจากซอยที่สิบเก้านะครับ วันต่อมานะครับ ผมก็เลยปั่นไปซื้อของอีกนะครับ แต่ว่าวันเนี้ยผมปั่นไปที่ซอยที่สิบเจ็ดนะครับ ในขณะที่ปั่นนะครับ ก็คิดว่าจะเป็นเหมือนกับสองซอยที่ผ่านมาแน่ๆเลย ปรากฏว่าทุกอย่างเงียบกริบ ไม่มีสุนัขออกมาไล่กัดสักตัวนะครับ เห่าก็ไม่มีนะครับ บรรยากาศสองข้างทางเนี่ยเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นนะครับ และมันดูรกร้างต้นไม้ขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับ ใบไม้หล่นในบริเวณทาวน์เฮาส์ มีคนอาศัยอยู่แค่ไม่กี่หลังนะครับ ในซอยที่สิบเจ็ดนะครับ มันทำให้ดูวังเวงมากๆนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้คิดอะไรครับ เพราะว่าผมรู้แล้วเนี่ยว่าซอยเนี้ยมันปลอดภัย หลังจากนั้นนะครับ ผมก็มาปั่นจักรยานที่ซอยนี้เป็นประจำ เข้าเรื่องเลยนะครับ วันหนึ่งเนี่ยขณะที่ผมเล่นเกมอย่างเมามันนะครับ เสียง เอ็ม เอส เอ็น ก็ดังขึ้นตึ้ง เพื่อนผมทักมานะครับ บอกว่าให้ผมเนี่ยเปิดกล้องคุยกัน ผมก็เลยหยุดเล่นเกมนะครับ แล้วก็เลยเปิดกล้องคุยกับเพื่อนนะครับ ตอนนั้นก็เย็นมากนะครับ ผมเปิดไฟไว้ในห้องนะครับ แต่ว่าไฟตัวอื่นไม่ได้เปิดนะครับ ซึ่งบอกก่อนนะครับว่า ผมเนี่ยนั่งเล่นที่โต๊ะคอมใช่ไหมครับ แล้วโต๊ะคอมเนี่ยหันหน้าไปทางบานเกล็ดนะครับ แล้วข้างหลังผมเนี่ยจะเป็นเตียง แล้วผมเนี่ยก็เปิดประตูหลังห้องและประตูห้องน้ำไว้นะครับ ซึ่งประตูทางเข้าเนี่ยจะตรงกับประตูห้องน้ำพอดีนะครับ ฝั่งเพื่อนของผมเนี่ยก็มีกันอยู่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด คนนะครับในตอนนั้น แล้วเพื่อนครับก็ถามว่าผมอยู่กับใครนะครับ ผมเลยบอกว่าอ๋ออยู่คนเดียว พอก็หมุนกล้องให้เพื่อนดูนะครับ พอคุยกันได้สักพักเนี่ย ผมก็เลยบอกเพื่อนครับว่าเดี๋ยวไปเข้าน้ำแป๊บนึงนะ พูดเสร็จนะครับ ผมก็ลุกไปเข้าห้องน้ำ พอกลับมานะครับ ปรากฏว่าเพื่อนเนี่ยปิดกล้องไปแล้ว ผมก็เลยถามว่าเอ้าปิดทำไมอ่ะ เพื่อนเลยถามกลับมาว่าอยู่กับใคร ผมก็เลยตอบกลับไปว่าเอ้าก็อยู่คนเดียวไง เพื่อนก็ถามย้ำอีกทีว่าอยู่กับใคร ผมก็ยืนยันนะว่าอยู่คนเดียวจริงๆ และเพื่อนก็บอกว่าตอนที่ผมเนี่ยไปเข้าห้องน้ำเนี่ยกล้องค้างตรงหน้าห้องน้ำนะ แล้วเห็นผมเนี่ยกำลังจะไปเข้าห้องน้ำเห็นผู้หญิงคนหนึ่งผมยาวใส่เสื้อสีขาวและกางเกงสีเทาเนี่ย ผมก็ไม่เชื่อที่เพื่อนพูดนะ และเพื่อนเนี่ยก็เลยส่งรูปมาเป็นหลักฐาน แล้วก็อธิบายไม่ได้เหมือนกันว่ามันคืออะไร พอตื่นเช้ามาเนี่ยผมก็ไปกินข้าวที่ร้านป้าข้างหอ ด้วยความที่อยากรู้นะครับก็เลยถามป้าเนี่ยแล้วก็เลยเอารูปให้ป้าดูนะ พอป้าแกดูได้สักพักเนี่ย ป้าแกก็ส่งให้ร้านข้าวทุกคนได้ดูเลยนะ และต่างคนนะครับก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ผู้หญิงคนนี้เนี่ย เธอเป็นคนภาคอีสาน มาทำงานที่จังหวัดสมุทรปราการเนี่ยพร้อมกับแฟนของเธอ เธอทำงานก่อสร้างสักแห่งในจังหวัดนี้แหละ เธอพักที่ทาวน์เฮาส์ซอยสิบเจ็ด อยู่กันหลายคนเลย แฟนเธอเนี่ยก็เป็นคนเจ้าชู้มีเมียน้อย แล้วก็ไม่ค่อยกลับมาหาเธอด้วย เธอก็ทำได้แค่รอรอรอ และตอนนี้เนี่ยเธอก็ตั้งท้อง จนวันหนึ่งเนี่ยแฟนได้กลับมา เธอบอกว่าเขาท้อง แต่แฟนเธอก็บอกให้ไปทำแท้ง แต่ว่าเธอเนี่ยก็ไม่ยอมทำแท้งนะเพราะเธอก็รักลูกของเธอนะครับ แฟนของเธอเนี่ยก็เลยออกจากบ้านไปและไม่กลับมาอีกเลย และนั่นแหละมันจึงทำให้เธอเนี่ยคิดสั้นนะครับ วันต่อมาเพื่อนๆของเธอก็ออกไปทำงานกันหมดจนเหลือแค่เธอคนเดียวเนี่ย เธอบอกว่าไม่สบายอยากพัก เพื่อนๆก็ไม่เอะใจอะไรนะครับก็ออกไปทำงานกัน และพอเพื่อนออกไปได้สักระยะเนี่ยเธอก็ผูกคอตายในทาวน์เฮาส์นั้นเลย และคือกว่าที่เพื่อนจะรู้เนี่ยก็ตอนที่กลับจากทำงานแล้ว เพื่อนของเธอเลยนำศพเธอเนี่ยกลับไปยังบ้านเกิดของเธอนะครับ หลังจากที่เธอตายได้ไม่นานเนี่ยเธอก็เฮี้ยนมากหลอกทุกคนที่อยู่ในละแวกนั้นบ่อยมากจนคนในซอยเนี่ยเริ่มทยอยทยอยย้ายออกไปทีละหลังทีละหลังจนเหลือแค่ไม่กี่หลังนะครับ ป้าบอกว่าเธอเนี่ยเพิ่งหยุดเฮี้ยนไปเมื่อสามเดือนก่อนที่ผมจะมาอยู่นะ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรผมก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมนะครับเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย แต่ว่าหลังจากวันนั้นไม่นานนะ เป็นวันหยุดยาวครูที่หอเนี่ยก็เลยกลับบ้านกันหมดนะครับเหลือแค่ผมคนเดียวเนี่ย ขณะที่ผมนั่งเล่นเกมนะ น่าจะประมาณตอนนั้นน่าจะประมาณประมาณห้าโมงเย็นนะครับผมก็ได้ยินเสียงคนทุบประตูห้องน้ำ ปัง ปังปังเสียงดังมากนะครับ แล้วมันดังมาจากห้องผมเองนะ ผมได้ยินปุ๊บผมก็สะดุ้งตกใจมากแบบ แต่ก็ทำเป็นไม่สนใจอะไร หลายวันผ่านไปนะครับขณะที่ผมนอนอยู่เนี่ยผมก็ได้ยินเสียงคนเดินในห้องนะเดินไปเดินมาแต่ว่าผมก็ทำเป็นแบบไม่ได้ยินแล้วก็นอนต่อนะ แล้วก่อนนอนคืนหนึ่งนะผมก็เลยพูดเอาไว้ว่าถ้ามีจริงเนี่ยบอกหวยด้วยคืนนี้ แล้วอยากได้อะไรก็ให้ให้บอกนะเดี๋ยวจะให้ ผมก็พูดออกมาด้วยความโกรธโมโหก็ไม่ได้ทันคิดอะไรแล้วผมก็หลับไป แล้วผมก็ฝันเห็นว่าตัวเองเนี่ยนอนอยู่บนเตียง แล้วได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กที่บานเกล็ดประตูหลังห้อง ผมก็เลยหันไปดู เห็นเป็นมือเหี่ยวๆย่นๆ มีเล็บยาวมาก กำลังเอามือเข้ามาในบานเกล็ด ด้วยความที่ตกใจคิดว่าเป็นโจร ก็เลยลุกไปจากที่นอนแล้วไปหยิบมีดเนี่ยมาฟันที่มือนั้น ผมก็ได้ยินเสียงกรีดร้องสักพักแล้วมันก็หายไป แล้วก็ได้ยินเสียงคนทุบประตูอยู่หน้าห้องแล้วเสียงก็เงียบ สักพักเนี่ยก็เลยเห็นเป็นเงาดำๆ รูปร่างผู้หญิงผมยาวยืนอยู่ปลายเตียงแล้วพูดว่า อยากได้หวยไม่ใช่หรอ ผมก็เลยตอบไปว่าใช่ ผู้หญิงคนนั้นก็เลยให้หวยผมมาสองตัว พอผมตื่นเช้ามาเนี่ย ผมก็เลยโทรบอกให้น้องเนี่ยซื้อให้หน่อย ผมก็ซื้อแค่ห้าบาทนะ เพราะว่าผมเนี่ยไม่ชอบเล่นหวย แล้วพอวันหวยออกเนี่ย ปรากฏว่าผมถูกเฉยเลย ผมก็เลยโทรไปหาน้อง น้องบอกว่าลืมไม่ได้ซื้อให้ แต่ว่าผมก็ไม่ได้อะไร และหลังจากนั้นเนี่ยผมก็เลยลืมเรื่องนี้ไปเลย และช่วงนั้นเนี่ยผมก็ไม่อยากกลับบ้านนะครับ ขนาดมีวันหยุดยาวเนี่ยผมก็ไม่กลับ แล้วพอไปทำงานที่โรงเรียนเนี่ย พี่โรงเรียนเนี่ยก็ทักว่าทำไมช่วงนี้เนี่ยดูคล้ำๆหน้าหมองจัง โดนของหรือเปล่า ผมก็บอกว่าไม่หรอกมั้ง และช่วงนั้นเนี่ยผมก็ไม่สบายบ่อยมากนะครับ เป็นๆให้หาย เป็นๆให้หายนั่นแหละ มีวันหนึ่งเนี่ยอยู่ดีๆผมก็อยากกลับบ้านขึ้นมาซะงั้นน่ะ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับ ผมเลยเดินไปหาพี่แล้วบอกว่าอยากกลับบ้าน พี่เลยบอกว่ากลับด้วยกันไหมล่ะ พี่จะกลับพอดีเลย พรุ่งนี้ไปพร้อมกัน ผมก็เลยตอบตกลงนะครับ เพราะมีเพื่อนกลับด้วย พอไปถึงบ้านยายเนี่ย ยายก็ถามว่าทำไมผอมจังเลย หน้าดูคล้ำมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยพาไปวัด แล้วพอตื่นเช้ามานะครับ ยายเนี่ยก็พาไปวัด วัดนี้เป็นวัดป่านะครับ และเป็นที่นับถือของคนในพื้นที่เป็นอย่างมาก และพอเดินเข้าไปในศาลาเนี่ย พระก็พูดว่าโยม โยมพาใครมาด้วย ผมก็หันหลังกลับไปมองนะ อ้าว ไม่เห็นมีใครเลยนะ พระก็บอกว่าโยมนั่นแหละ มีคนตามมาด้วย ผมก็เลยลองเชิงนะ บอกว่าที่ตามมาเนี่ย เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ท่านก็เลยตอบว่าเป็นผู้หญิง ผมเลยถามกลับไปอีกว่า แล้วตามมาจากไหนล่ะ ท่านก็เลยตอบว่าตามมาจากที่ทำงานเรานั่นแหละ ผมก็เลยถามต่ออีกว่า แล้วเขาต้องการอะไร พระเขาก็เลยตอบมาว่า แล้วโยมพูดอะไรกับเขาไว้ล่ะ ผมก็มานั่งคิดสักพักนะ แล้วผมก็พูดว่า อยากได้อะไรก็จะให้ ท่านเลยบอกว่านั่นแหละ ที่เขาตามโยมมาเพราะเหตุนั้นแหละ ผมก็เลยถามพระไปนะครับว่า แล้วเขาต้องการอะไรล่ะ พระก็เขาก็เลยตอบกลับมานะครับว่า เขาต้องการชีวิตของโยมไง ดีนะที่ดวงยังไม่ถึงคาด ป่วยบ่อยใช่ไหม ผมก็เลยตอบไปว่าครับ แล้วพระเนี่ยเขาก็เลยบอกอีกว่า ไม่แปลกหรอก ก็เขาเนี่ยไปไหนมาไหนกับโยมตลอดเวลาเลย แล้วยายเขาเลยถามพระต่อว่า พอมีทางแก้ไหม ท่านเลยตอบว่ามี แต่ต้องทำภายในสามวันเท่านั้น ไม่งั้นตาย ก็คือการไปรดน้ำมนต์เจ็ดวัดภายในวันเดียว ต้องได้เจ็ดวัด และต้องทำภายในสามวันนี้เท่านั้น แล้วเขาก็จะไม่มากวนอีกเลย ผมกับยายเนี่ยก็เลยกลับบ้านกันนะครับ และพอตื่นเช้ามาเนี่ย ตากับยายก็พาไปรดน้ำมนต์เจ็ดวัด หลังจากนั้นเธอก็เลยไม่มาให้กวนใจอีกเลยนะครับ ผมก็กลับไปทำงานและอยู่ที่ห้องนั้นอะต่อจนครบหกเดือน แล้วผมก็ย้ายไปทำงานกับเพื่อนที่กทมต่อนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ ก็ถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย